วันนี้แม่บ้านจะพามาทำผัดฉ่าลูกชิ้นปลาสับค่ะ ลูกชิ้นทำเอง ทำยังไงให้เด้งอร่อยเหมือนลูกชิ้นปลากราย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แม่บ้านได้ปลายี่สกจากแหล่งธรรมชาติมาค่ะ ตัวนี้หนักประมาณ 3 กิโลนะคะ แล่เอาแต่เนื้อไม่เอาหนังค่ะ ปลาสับที่แม่บ้านนำแช่ฟรีซไว้ค่ะ นำออกมา และตั้งทิ้งไว้ให้ละลายแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรือว่าเติมน้ำเย็นนะคะ เขาก็จะนวดและเด้งได้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ แป้งข้าวโพด เนื้อปลาของเราเป็นปลายี่สกนะคะ ต้องใช้แป้งข้าวโพดช่วยนิดนึง ถ้าเป็นปลากรายก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ปลายี่สก texture เนื้อเขาก็จะไม่ได้เหนียวแบบปลากรายนะคะ เราก็นำมานวด นวดนวดฟาดฟาดประมาณ 30 นาทีจนเขาเหนียวก็ใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ฟาดแบบนี้เลยค่ะ แม่บ้านก็ฟาดมาประมาณครึ่งชั่วโมง ปั้นได้แล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นเดือดแล้วเราก็ลดไฟลงให้น้ำนิ่งเลยค่ะ ปั้นลูกชิ้นปลาสับของเราหย่อนลงหม้อจนหมดเลยค่ะ เนื้อเขาเด้งเหนียวใช้ได้เลยค่ะ ไม่แพ้ปลากรายค่ะ พอเขาลอยขึ้นแบบนี้สัก 3 นาทีค่ะ ตักขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ แม่บ้านใช้น้ำเย็นธรรมดาค่ะ ใครจะใช้น้ำแข็งลอยก็ได้นะคะ น็อกพอคลายร้อนแล้วค่อยตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เด้งๆใช้ได้อยู่ค่ะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปอีกทีค่ะ พริกไทยใส่1/4ช้อนชาค่ะ ใครชอบมากก็ใส่มากได้นะคะ รากผักชี 3 ราก โขลกให้ละเอียดค่ะ กระเทียมจีน พริกเหลืองค่ะ ใครจะใช้พริกแดงจินดา พริกขี้หนูใช้ได้หมดเลยค่ะ พริกเหลืองเขาก็จะเผ็ดน้อยนิดนึง สีเขาสวยดีค่ะ แหลกได้ที่แล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่พริกที่โขลกลงไป ผัดให้หอมเลยค่ะ หอมได้ที่แล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นปลาสับลงไปค่ะ ผัดพอให้เขาเข้ากันดี ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสที่แม่บ้านทำเองนะคะ ผงปรุงรสไก่ ใส่สักนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาดีนะคะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมนะคะ ปรุงมากเดี๋ยวเราจะแก้ไขยากค่ะ เราสามารถเติมได้ทีหลัง เสร็จแล้วใส่มะเขือพวง ใครจะใช้มะเขือเปราะก็ได้ค่ะ หรือจะใส่มะเขือเปราะเพิ่มก็ได้ค่ะ กระชายหั่นฝอย พริกไทยอ่อนค่ะ ผัดให้2อย่างนี้สุกนิดนึงค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดค่ะ แค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วนะคะ หอมฉุยเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ใส่ใบกะเพรา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ผัดให้ใบกะเพราสลดดีก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆสามารถซื้อเนื้อปลากรายนะคะ มาทำลูกชิ้นเองก็ได้ค่ะ ในตลาดจะมีเนื้อปลากรายขายค่ะ หรือใครจะใช้ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นเนื้อ นำมาผัดก็ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองข้าวหมดหม้อแน่ๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ